สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่หมายคลองหนองงูเห่านะครับ ไปชมการตกปลากันนะครับผม
มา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  ก็ กราบสวัสดี
ครับ
มิตรรักนักตกปลานะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่หมาย คลองหนองงูเห่านะครับผม จากอ่ะ คลิปที่แล้วนะครับผมก็ มาเช็คหมายเช็คทางเข้าก็จะอยู่ด้านฝั่งโน้นนะครับพอดีมาไม่ทันนะนะ ผมอุตส่าห์ตื่นสักตีห้าแล้วนะมาไม่ทัน <laughs> ก็วันนี้มาสามคนเหมือนเดิมนะครับผมด้านขวามือก็เอ็มปลานิน
ครับ
อ่ะเกาก้าปลาตะเพียนนะฮะมาแล้ว
ครับ
ผม PB Fishing Channel นะบีนะครับก็ วันนี้มาลงเบ็ดอ่าแต่เช้า กี่โมงแล้วตอนนี้ <laughs> น่าจะประมาณอ่าแปดโมงแล้วฮะ ลงเบ็ดไปแล้วสองไม้แล้วนะครับผมปลาก็ยังไม่มีดึงนะครับผมก็ไปลุ้นกันฮะว่าจะมีผลงานมีตัวไหม อ่าในเวลาครึ่งวันนะฮะ ครึ่งวันบ่ายก็สักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอะไรก็จะเตรียมเก็บอุปกรณ์กลับนะครับผมเพราะว่ามีภารกิจ ที่จะไปทำงานต่อนะครับผมโอเคไปชมกันเลย
ไปเลยไปเลย
เป็นแหละบอ เฮ้ย ปลาบ้า
ยี่สกพี่
ยีซกไหน นวลจันทร์ มาแล้ว นวลจันทร์นะผมใช้สวยๆ อ่า เหยื่อ เหยื่อ เหยื่อแปลงนะครับตัวนี้ เหยื่อเติมเติมน้ำอ่าน้ำแดงนะครับ เติมน้ำแดงเข้าไป กินเบามากนะครับไม่รู้เรื่องว่าปลา ปลาเข้าโอเคครับนวลจันทร์ ไม่แห้วแล้วเด้อ แต่วิ่งอยู่ไอ้กระช่างอยู่ใส่เปิดเปิดกระช่างกันนี่ โอ้เมือบเยอะอะ มันก็โตสวยเลยว่ะ
ใส่หนีงาม
นวลจันทร์นวลจันทร์ สูตร สูตรสามเลยวันนี้ <laughs> เติมแดงเข้าไป เอาคือเอาปลาใส่ก่อน ปลาใส่ก่อนเออนั่นแหละใส่ตัวดีตัวดีตัวดีก็โอเคครับนะนะตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงสิบสองนะครับเพิ่งมีปลาเข้ามาตัวเดียวนะฮะ นวลจันทร์ ไซส์ประมาณห้าขีดนะครับผมก็ มาตั้งแต่เช้านะครับผม ตีไปสัก ก็หลายไม้อยู่เหมือนกันฮะปลาก็ยังไม่เข้าเลยเงียบมากวันนี้ โอเคครับเหยื่อ แปลงฮะ เหี้ยสุดหนึ่งนะครับผมใส่น้ำแดงอ่า เฮฟูบอยเข้าไปนะครับผมก็ ยี่สกเข้าเอ้ยไม่ใช่นวลจันทร์ เข้ามาแต่ก็ วันนี้ก็ตกแบบเกี่ยวมันหมูด้วยนะผมมันหมูน้ำแดงหมักอ่า น่าจะสองเดือนแล้วผมตอนนี้ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมแช่ตู้เย็นไว้ ก็ เบ็ดก็สิบฟุตนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคันแล้วก็เจ็ดฟุตสามคัน โกก้าปลาตะเพียนใช้เจ็ดฟุตนะครับเอ็มปานินก็ใช้คันใหญ่ วี ไอ พี แต่ยังปลายังไม่มีดึงนะครับวันนี้ปลาน่าจะไปเที่ยวนะครับวันอาทิตย์ ปลาไม่ว่างครับผมโอเคไปลุ้นกันต่อครับเดี๋ยวดูปลาจะว่างตอนไหน <laughs> สวิงอยู่ใส่ ไปตักบ่ ฮะ ไปตักไหม เฮ้ย ก็เกอร์บ่วะ
โอ้ย ได้
ก็เกอร์ เอามาโจ
อ่ามันดีเอาเรื่อง
เอาเรื่องเลย แดดออกแล้วปลาช็อกเกอร์เข้าแล้ว เผาเลย
ปล่อยไปแต่ พี่เอว่าเชือกหมดเลย ไม่เอาว่าเชือก นึกว่าสิได้แต้มแล้ว
นับบ่ทันได้เด้นี่ งัดงัดให้มันขึ้นดิมายัง ช็อกเกอร์บ่ ไอ้เกอร์ <laughs> เห็นบ่
ใช่พี่
<laughs>
เศร้าบ่เฮ้ย โคตรขางพังเลย อุ้ย โอ้ยเป็นแนวครับ
โอ้ มันมันคือปืนๆงี้จังสี่วะ
ไหลดิ ถือไหลเนี่ยนี่เหนียว
บ่แม่น
ว้ายเว้นขี้ขาดทั้งหมด
โอ้ยแต้มสองครับ หลายชั่วโมงเลย กี่โมงเลยเอ็มนี่
เกิดมองว่าง
โอ้ตะเพียนไซงามๆอยู่ครับ เป็นอย่างน้อ ตะเพียนปาน ของผู้ใดนี่เฮ็ดไว้ ปานแดงเลย <laughs> โอเคครับตะเพียนไซส์สวยๆฮะ งาม รอบสิบเอ็ดโมง เออนั่นแหละมันสิเข้าเที่ยงแล้วแม่นบ่ฮะ
เข้า สิบโมงสี่สิบแปดอ่ะ
ล่ะช่วงช่วงสิบโมงสี่สิบแปด ติดหินแล้ววะฮัม
ใช่
โย มาเลยจ้าตะเพียนใช้งามๆอ่า สูตรสามแล้วมั้งครับตัวนี้อ่า ผสมน้ำแดงด้วยนะครับผม กินเม็ดโฟมนะฮะ ตอนมันขึ้นหมุนปิ้วๆนี่ที่ ชุนชุน มันบลง อ่า อ่า
ตัวหนาเขาเขาว่าเนาะ
ก็โอเคครับนะนะตอนนี้ก็บ่ายโมง ตรงนะครับ <laughs> ปลากินห่างตัวมากนะผมมาตั้งแต่เช้า ได้ปลาไป อ่า สี่แต้มฮะ มี นวลจันทร์ ตะเพียนสองแล้วก็ปลานิลหนึ่งนะฮะ ก็หลุดไปสองแต้มนะครับผม ผักตบก็ลอยเยอะมากเลยนะฮะตก ปลามันไม่ทันได้กินเหยื่อนะครับผักตบมันลอยมาก่อนยกเข้ายกออกอย่างนี้นะฮะนะ ก็วันอาทิตย์วันนี้นะครับปลาไม่เข้านะครับนะหลายๆคนก็ ไม่ได้ ตัวเยอะกันเท่าไหร่นะครับผมแต่คนละสองสามตัว ก็อีกสักพักหนึ่งนะฮะสักชั่วโมงกว่าๆถ้าไม่เข้ายังไงก็จะได้เก็บเตรียมเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์นะครับผม ก็วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้านะฮะวันอาทิตย์ ปลาแต่ก็มีขึ้นอยู่นะครับปลาขึ้นเยอะมากขึ้นดีมาก ไม่เข้าเลยนะครับช่วงจุดจุดตรงนี้นะครับผมวันนี้ ก็ ไม่รู้วัน อื่น จะกินไหมนะครับผม พอมีนานะเข้าเข้าออกออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับฝั่งนู้นก็เปลี่ยนชุดกันหลายชุดเลย ถวายก็ขึ้นดีมากนะผมตกผมก็ตีทุ่นลอยไปปลาก็ไม่เข้าเลยนะไม่ไม่กินเลย ก็บ่าย โมง บ่ายสอง <laughs> ค่อยว่ากันอีกทีนึง ปลาอะไรวิ่งอย่างเงี้ยช็อกเกอร์ป่าวะดีๆนะกล้าสวิงเดี๋ยวดิ ปลายังฮะ เหมือนไม่ใช่ช็อกเกอร์เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ช็อกเกอร์ป่ะ เวน เอ้ย ก็ โอเคครับนะนะตอนนี้เราก็อ่า เก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วนะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ก็ วันนี้ปลาเงียบมากนะครับผม ไม่เข้าเลยฮะ มาตั้งแต่เช้าตอนนี้ก็บ่าย สามแล้วได้บ่ายสองเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายสองแหละ เดี๋ยว เก็บไปดีกว่าครับนะนะ เตรียมตัวไปทำงานไปพักผ่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ไปทำงานตอนเย็น โอเคครับไปเก็บอุปกรณ์กันก่อนนะครับผม ชมปลารวมกันนะฮะก็ ตะเพียน นวลจันทร์นะครับอีกตัวก็ ตะเพียนอีกตัวนะครับผมไซส์สวยๆนะฮะปลานิล ปลานิลทำไมสีอย่างเงี้ย ปลานิลหนึ่งตัวนะครับผลงานก็ได้ประมาณ สี่ตัวนะฮะวันนี้ ก็ ปลาไม่เข้านะครับวันนี้ก็ <coughs> มันเป็นที่ อากาศเป็นที่ไม้เป็นที่น้ำด้วยหรือเปล่าหรือเป็นที่เหยื่อเราก็ไม่รู้นะครับผมก็ นานาก็ตกข้างๆก็ไม่มีใครได้นะครับผม ก็คลิปนี้ ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง PB Fishing Channel ด้วยนะครับผมผมเอ็มแล้วก็ ก้า ขอตัวลากลับไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ไป กลับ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  กลับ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 